วันนี้นะครับมีเทคนิคนะครับมาบำรุงบอนสีนะครับให้ก้านแข็งแรงนะครับ ไม่ว่าจะแตกหลอดใหม่นะครับ ใบกัดสีนะครับ อุดมสมบูรณ์เลยนะครับ ผมมีวิธีแล้วก็มีสูตรมาแนะนำนะครับ แค่ราดลงไปที่โคนต้นแบบนี้นะครับ ผมก็ทำให้บอนสีนะครับสวยนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับจะพามาบำรุงนะครับบอนสีให้สีใบสดใสนะครับ สีเข้มแบบนี้เลยนะครับ ผมแตกหลอดแตกก้านขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ส่วนกระถางนี้นะครับ ผมเป็น บอนสีอีเหนานะครับ ที่ผมเพาะไว้นะครับ แบบทิ้งๆขว้างๆนะครับ ผมแต่ว่าผมใช้วิธีบำรุงในการช่วยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมจะมาย้ายอีเหนานะครับ ลงกระถางก่อนนะครับ ผมก่อนจะเข้าไปดูนะครับ ผมพาไปย้ายอีเหนาก่อนนะครับ ผมก็อีเหนานะครับ วันนี้ผมจะย้ายลงกระถางขนาดสี่นิ้วนะครับ ผมก็จะใช้ดินก้ามปูนะครับ เป็นดินดินร่วนนะครับ ผสมใบก้ามปูนั่นเองนะครับ ผมเราก็เอาลองกระถางไปแบบนี้เลยนะครับ ผมแล้วเราก็เอาต้นอีเหนาของเราเนี่ยครับบอนสีอีเหนาเนี่ยครับเอาออกจากถุงเพาะนะครับ ผมซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ แค่รดน้ำแล้วก็บำรุงตามสูตรของผมนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบนะครับว่าผมใช้สูตรไหนนะครับ ในการบำรุงนั่นเองนะครับ ดูนะครับ ผมรากเดินดีมากๆเลยนะครับ อันนี้นะครับ ผมแทบจะไม่ต้องอบเลยนะครับ ผมนี่เห็นไหมแล้วก็เอาไปใส่กระถางแบบนี้เลยนะครับ ดินเราก็ใช้ดินที่มากับถุงปลูกเลยนะครับ ผมแล้วเราก็เสริมดินลงไปในช่องว่างของกระถางนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ ผมทำแบบนี้นะครับ ให้เต็มเราก็ได้บอนสีอีเหนาเพิ่มมาอีกหนึ่งต้นนะครับ พร้อมที่จะกัดสีนะครับ ออกมาให้เรานะครับ มีใบลวดลายสีสันสวยงามนะครับ สีสดสีเข้มนะครับ พร้อมที่จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปบำรุงนะครับ ผมสามารถทำตามได้เลยนะครับ วิธีบำรุงบอนสีผมในคลิปนี้นะครับ หลังจากเราย้ายกระถางเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปตั้งไว้ที่กระบะน้ำเหมือนเดิมนะครับ ผมให้โดนแดดรำไรก็พอนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าจะช่วยให้การเจริญเติบโตของบอนสีเราดีมากๆนะครับ ผมแล้วก็วันนี้นะครับไป เตรียมน้ำก่อนเลยนะครับ น้ำนะครับ วันนี้ผมใช้น้ำขนาด แปด ลิตรนะครับ ผมหรือใครจะใช้ที่ ห้า ลิตรก็ได้นะครับ ผมส่วนอัตราส่วนที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ ผมก็คือผมจะใช้ส่วนผสมดังนี้เนสกาแฟนะครับ ผมหนึ่งซอง ทรี in วัน นะครับผม ในซองเนสกาแฟนะครับจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่ครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมนะครับผมที่ช่วยในการบำรุงใบนะครับผมบำรุงการแตกกอแตกก้านนะครับ ผมทั้งสีสันสดสวยนะครับผม ต่อมานะครับผงชูรสนะครับจะช่วยในการให้รากนะครับเดินดีนะครับผมช่วยให้บอนสีเรานะครับรากเดินไปหาอาหารดูดซับอาหารได้ดีไปเลี้ยงลำต้นได้สะดวกเลยนะครับผมวิธีการผสมนะครับผมก็จะใช้กาแฟหนึ่งซองนะครับผมละลายน้ำก่อนนะครับผมส่วนผงชูรสนะครับผมเราก็จะใช้แค่นี้นะครับประมาณหนึ่งช้อนชานะครับผมนิดๆหน่อยๆพอนะครับแล้วเราก็คนนะครับให้กาแฟกับชูรสนะครับผมละลายน้ำให้ดีก่อนเลยนะครับผมก่อนที่จะนำไปใช้งานได้นะครับเราจะไม่นำไปลดเพียวๆเลยนะครับเราจะนำไปผสมกับน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับวันนี้ผมใช้อัตราส่วนน้ำอยู่ที่แปดลิตรนะครับผมนี่เราก็เอาไปละลายน้ำแบบนี้นะครับคนให้เข้ากันเลยนะครับผมส่วนการนำไปใช้นะครับผมก็จะพาไปดูเลยนะครับว่าผมใช้ยังไงนะครับเห็นผลชัดเจนนะครับจากการที่ทดลองมานะครับการนำไปใช้นะครับผมก็จะนำไปลดที่โคนกระถางนะครับผมแนะนำนะครับไม่นิยมนะครับไม่แนะนำให้ลดบนใบนะครับผมอาจจะทำให้ใบหักได้นะครับผมเราก็ลดไปที่โคนต้นแบบนี้นะครับผมทุกๆกระถางเลยนะครับผมทำแบบนี้นะครับสม่ำเสมอนะครับผมสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับช่วยให้บอนสีเรานะครับแตกกอแตกพุ่มนะครับผมแทงหลอดใหม่นะครับกัดสีใบเขียวสดนะครับสีใบเข้มนะครับผมรากเดินดีนั่นเองนะครับผมและยังนะครับผงชูรสเป็นตัวที่จะช่วยในการทำให้บอนสีนะครับแตกรากเดินรากดีมากๆนะครับช่วยในการไปดูดซับสารอาหารได้ดีมากๆนะครับไปเลี้ยงลำต้นให้กับบอนสีของเรานะครับ อีกอย่างเลยนะครับผมยังสามารถไปลดกับพืชผักสวนครัวได้นะครับผมเห็นผลมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับลองนำไปใช้งานได้นะครับสูตรนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยนี่เห็นไหมอย่างนกกระทาตัวนี้นะครับผมกระถางนี้สีเขียวมากอย่างลูกไม้ป่าก้านดำนะครับดูนะครับกระดูกนะครับสีชัดมากๆเลยเห็นไหมอย่างกระถางนี้เล็กๆนะครับผมแตกใบใหม่มานะครับก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผมนี่เห็นไหมจำได้ไหมอีเหนาที่ผมพาย้ายกระถางนะครับผม อืมนะครับผมก็ลองบำรุงได้เลยนะครับเห็นไหมตะละแม่กุสุมานี่ผมก็ลุ้นนะครับเดี๋ยวจะแตกหลอดออกมาอีกแน่ๆนะครับอย่างกระถางนี้นะครับเป็นม่านนางพิมพ์นะครับผมแตกหลอดออกมาอีกแล้วนะครับผมใบน่าจะกัดสีมาเลยส่วนอันนี้เป็นนางไหมตัวเล็กนะครับผมที่ผมแยกหัวแยกหน่อออกมานะครับผมส่วนอันนี้นะครับเป็นที่น่าตกใจมากนะครับหลังจากที่ย้ายกระถางแล้วก็บำรุงนะครับผมสองวันเท่านั้นนะครับผมดูชายชนนะครับแตกหลอดออกมาอีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆยังไงนะครับก็ลองนำไปใช้งานได้นะครับผมสูตรนี้เทคนิคนี้นะครับบำรุงบอนสีเห็นผลมากๆเลยนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้ติดตามผมมาก็จะเห็นว่าการบำรุงของผมนะครับมันได้ผลอย่างชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่างสังเกตได้เลยนะครับนารายเรือนภพกระถางนี้นะครับแทบจะไม่กัดใบกัดสีออกมานะครับผมนี่อย่างนางไหมใบนี้นะครับผมสองเดือนสามเดือนแล้วก็ยังไม่ทิ้งใบนะครับนี่ นะครับผมดูเขาแตกออกมาสามใบสี่ใบนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หากชอบคลิปนี้นะครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาคลิปการบำรุงดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย